ซึ่งกรรมการทั้งสามท่านก็มีการกรรมการทวัฒน์ลังสีอารมณ์ครับธนวัฒน์วงศาสารและเกียงศักดิ์ทองหงครับ
อ่าให้คะแนนสามพันนะ
ดูลีลาของตุลเล่ครับ
ควรใช้ได้นะ
ยียวนกวนเลยครับ เดี๋ยวก็รู้ครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เขาภาคภูมิใจก็คือการได้ชกกับบัวขาวนะครับไม่ว่าจะแพ้หรือว่าจะชนะนะครับนักมวย ทุกคนในโลกนี้นะครับในรุ่นนี้ต้องการที่จะประฝีมือกับบัวขาวทั้งสิ้นนะครับ
ใช่ครับเอาละครับยกที่หนึ่งครับ มวยคู่เอกนำรายการครับวันนี้ บัวขาวบัญชาเมฆครับมุมแดงเจอกับอับดุลตุลเล่ครับมุมน้ำเงินนักชกชาวฝรั่งเศส มีกามีเข็มขัดแชมป์ บี วี ซี มวยไทยครับรุ่นเจ็ดสิบกิโลกรัมครับเป็นเดิมพัน
เป็นเข็มขัดไดมอนด์นะครับ เข็มขัดไดมอนด์นี่ต้องบอกว่าเป็นเข็มขัดที่พิเศษนะครับ
ครับ
ที่ทำให้กับนักมวยที่มีชื่อเสียงและก็เป็นที่ยอมรับของแฟนมวยทั่วโลก
ใช่ครับ
แมนนี่ปาเกียวก็เคยได้เข็มขัดไดมอนด์นะครับของ ดับเบิลยู บี ซีแต่เป็นมวยสากลโอ
โอ้โหนี่ครับโชว์เหลี่ย้มครับอับดุลตุลเล่
โอ้
บิดเอาบัวขาวล้มลงไปครับ แม่แฟนมวยนี่ฮือฮาเลยครับ เห็น อาวุธเหลี่ยมมวยของอับดุลตุลเล่นี่ไม่ธรรมดาครับ
ทำเอายิ้มเขินๆไม่เหมือนกันครับ
อ่า
ทางด้านบัวขาว
อ่าโชว์เหลี่ยมหักเอาบัวขาวล้มลงไปได้นี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ
อ่า นี่ครับยกแรกครับ
พยายามจะ ตัดล่างครับตุเล่
ผมบอกว่ารูปร่างนี่
โอ้ย
เริ่ม
ทักทายมาแล้วครับเล่นของสูงเลยครับ
ครับเอาคืนบ้างครับบัวขาว อ่าเล่นหนักๆแรงๆเหมือนกัน ขยับเข้าหาครับบัวขาวอ่าถือว่าวันนี้นี่ต่อยเอาใจแฟนมวยครับ
โอ้ มาแล้วครับศอกซ้ายของบัวขาว
บอกว่าสับสั้นๆครับศอกซ้าย
แม่ก้มหลบหมัดนะครับบัวขาวเลยยัดเข่าใส่ก็เลยครับ
โอ้โห ถ้าเข้าไปคางจังๆนี่ก็ล่วงได้เหมือนกันครับ
มีจังหวะต่อยท้องครับ
อับดุลตุลเล่ โอ้ดูได้เปรียบรูปร่างครับอับดุลตุลเล่สูงยาวกว่าครับ กระแทกหมัดยับซ้าย ยังไม่แลกไม่ปะทะครับถึงตอนนี้
ซึ่งบัวขาวก็พยายามเดินคู่ครับ
ครับ
มีจังหวะเลือกออกร่างสลับบนเนี่ยมีถีบนำ ยังไม่เร่งครับเนี่ยต่อยขวา ว่า คุมเกมครับ ยกแรกของบัวขาวครับ
ก็ยังระมัดระวังตัวด้วยกันทั้งคู่ครับไม่ได้ออกอาวุธผีผามเดี๋ยวจะพลาดมานี่ถึงนับถึงน็อกได้ครับ
อ่า ครับเพราะว่า
เสียหาย
ยกต้นๆนี่อาวุธยังหนักหน่วงรุนแรงอยู่นะ
ครับ
นี่ครับโอ้ย้
โอ ยหล่นไหมครับ
โอ้
อับดุลตุลเล่โดน
ออกอาการเลยครับ
แข้งซ้ายครับโอ้โหป้ลายคางครับ
โอ
รอดไม่รอดครับตอนนี้ โอ้โหนาทีวิกฤตแล้วครับตอนนี้อับดุลตุลเล่
โอ
แม่เหมือนจะยัง้เมาเมาอยู่ครับโดน ก้านคอครับ โอ้โห รอดไม่รอดครับ
เผลอนิดเดียวนะครับบัวขาวนั้นตวัดซ้ายเข้าไปโอ้โหบริเวณเบ้าตานั้น
ครับ
ถึงกับแตกเลยครับ
ใช่ครับ
โอ
โอ้โหนี่แหละครับอย่างที่บอกครับพลาดไม่ได้ครับหมดยกแรกครับ
้
นี่ครับเดินเซเข้ามุมเลยครับโอ้คู่ชกบัวขาวอับดุลตุลเล่
ครับ
เราจะพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ
ร่วมฉลองแชมป์โลก สองพันสิบสี่ กับทีมอิน
ภาพช้าๆชัดๆครับของยกแรกที่ผ่านมาครับ ของคู่เอกของนำรายการครับบัวขาว
ดอกนี้แหละครับโอ้โห
นี่โอ้ ย
นี่ครับทำหน้าเยเกครับ
เอ อ
แหมทำท่าจะล่วงครับตอนแรก
โอ้ต้องบอกว่าเหมือนไม้หน้าสามไปฟาดก็ต้องขมับเลยนะครับแล้วเจออีกที
โอ้โห
นี่ครับโอ้แม่ไม้มวยไทย
นะครับ
นี่ครับสีหน้าโอ้ยังเมาอยู่เลยนะ
เออ อืม เมื่อกี้นี่ต้องบอกว่า เป็นจระเข้ฟาดหางจากจระเข้ฟาดหางแล้วก็ฤาษีบทยาเลยครับมาเป็นชุดเลยครับ
ใช่ครับ
นี่ครับตาขวานี่เห็นชัดเลยนะครับ
อ่า
บอกว่าปิดเลยนะ
อืม
ครับนี่ถ้าไม่ซ้อมมาไม่ดีนี่ล่วงไปแล้วนะยกแรก อ่ะ
โอ้โห
มาติดตามชมกันต่อในยกที่สอง
สม สมราคายอดมวยไทยเบอร์หนึ่งของโลกนะครับ
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
โอ้ เผลอไม่ได้ครับแป๊บเดียว ตวัดซ้ายนั้นได้จังหวะจริงๆครับบัวขาว นี่ครับต้องยอมรับนะครับว่าไม่ได้ได้มาเพราะโชคช่วยจริงๆครับ
ครับ
ใช่ครับ
แค่ยกแรกนี่ก็เสียงเชียร์ลั่นสนามแล้วนะ
นอกจาก นอกจากว่าจะมีฝีมือแล้วนะครับบวกกับความตั้งใจแล้วก็การแก้เกม
ครับ
บนเวทีนั้นต้องบอกว่ายอดเยี่ยมนะครับสำหรับบัวขาวบัญชาเมฆ
ครับมาว่ากันต่อยกที่สองครับ น่าจะมีอาวุธเด็ดๆของทั้งคู่แล้วล่ะยกนี้เพราะว่ายกแรกนี่เปิดฉากมาก็แหมเกือบจะได้นับได้น็อกกันแล้วครับ นี่ครับบัวขาวเดินต่อยหมัด อับดุลตุลเล่ครับพยายามเอ้าแหมโดนฮุบซ้าย
โอ้ย
ยกนี้นี่ออกมาสู้เลยครับอับดุลตุลเล่
ครับอย่ากระพริบตาครับ ไม่แน่อาจจะไม่ครบยกก็ได้ครับมวยคู่นี้เอาแล้วครับโอ้โห
โอ้ยนี่ครับ
พูดไม่ทันขาดคำครับโดนศอกล่วงลงไปแล้วครับ อับดุลตุลเล่ โอ้โห
อืม
แหมตอนนี้นี่อาการน่าเป็นห่วงนะฮะ โดนอะไรก็เมาก็เป๋ไปหมดครับ
ยังมีซึมๆครับ
ครับ
อับดุลตุลเล่
แล้วเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าอับดุลตุลเล่ตัวคนนี้นะครับไม่ใช่ว่าธรรมดานะครับต่อยกับนักมวยไทยนี่ชนะมาแล้วหลายคนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนั้น
ครับ ครับ ครับ
ตัวเขาเองยังต่างประเทศนี่ไม่ค่อยแพ้ใครนะครับ
ได้ครับ
การที่จะเอาชนะเขาได้นี่ต้องไม่ธรรมดานะครับ
อ่า
และบัวขาวก็พิสูจน์ให้แฟนมวยได้เห็นแล้วนะครับว่านี่คือของจริงครับเบอร์หนึ่งของโลกตัวจริงเสียงจริง
ครับ ก็ยังเดินเบียดไปเรื่อยครับบัวขาวนี่ครับเตะขา
อืม
อับดุลตุเล่พยายามจะบวกหมัดครับโดนหมัดขวา
ต้องบอกว่ากระดูกประสบการณ์การผ่านสังเวียนของบัวขาวนั้นช่วยให้กับเกมการชกของบัวขาวนั้นพัฒนาขึ้นนะครับ
ครับ ครับผม
สังเกตแฟนมวยสังเกตได้ง่ายๆนะครับ นี่ครับโอ้เลยครับดูครับ
โอ้ยศอกขวาครับดอกนี้
โอ้โห
หล่นทั้งยืนครับ โอ้ไหวไม่ไหวครับอับดุลตุเล่สะสมมาเรียกว่าเยอะเหมือนกัน โดนนับถึงแปดครับ
ระวังล่างโดนบนครับอับดุลตุเล่ นี่ครับบัวขาวไม่ปล่อยวินาทีทองให้หลุดครับพยายามเดินครับ
ครับพยายามจะบวกศอกสู้ครับอับดุลตุเล่ แต่ว่าดูอาการยัง
ยังมึนๆอยู่
มึนอยู่นะ
พยายามจะสวนด้วยหมัดครับ แต่บัวขาวเลือกแล้วครับดูครับเออ
โอ้ยแทงเข่าถึงคางครับ
พอจังหวะออกเป็นชุดแล้วทำได้สวยครับบัวขาวเนี่ยครับต่อยหมัด
ดูครับ
ศอกซ้ายหงายท้องเลยครับอับดุลตุเล่
จังหวะนี้โดนไปอีกหนึ่งนับครับ โอ้โหดูอาการ ไหวไม่ไหวครับโดนไปสองนับแล้วครับ
นี่ครับยังไหวอยู่ครับโอ้
โอ้ย
ใจยังสู้อยู่นะ
พยายามจะสวนด้วยศอกครับแม่แต่บัวขาวนั้นการโอ้ยมีศอกกลับด้วย แต่บัวขาวนั้นต้องบอกว่า เกมตั้งรับแล้วก็ การป้องกันตัวนั้นสุดยอดครับ
ครับ โอ้โหตอนนี้นี่
โอ้ยมีศอกกลับนี่ครับดูครับ
โอ้ จังหวะนี้แม่ติดพันเล็กน้อย เอาละครับบัวขาวเดินต่อครับพยายามจะเก็บบัญชีปิดบัญชีได้เหมือนกันให้ได้เหมือนกัน
ครับ
ฮะ เอาละหมดยกที่สองครับตอนนี้พักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อในยกที่สาม
บนเที่ยวบินตรงของการบิน
นี่ก็มาดูภาพช้าๆชัดๆนะครับ โอ้โหศอกขวาของบัวขาว โดนเข้าไปตรงกระโดงคางพอดีเลยครับ
ครับ
นี่ครับดูกันช้าๆชัดๆหล่นต้องบอกว่านี่หล่นคาศอกเลยนะครับ
ล้มทั้งยืนครับ ก็เรียกว่ายกที่สองยกที่ผ่านมานี่โดนไปสองนับครับอับดุลเล่ แต่ว่ายังหัวใจยังสู้อยู่นะ
ครับ
ยังลุกขึ้นมาสู้ต่อ
นี่ครับโอ้โหมองหัวทิ่มพื้นไปเลยครับ
และที่สำคัญชาวเชียงรายนั้นส่งเสียงเชียร์บัวขาวนั้นลั่นเวทีเลยนะครับบรรยากาศในสนาม ไฟนี้นั้นดูเหมือนว่าจะเป็นการซ้อมใหญ่เลยเพราะมีไฟสำคัญนะครับในวันที่ สิบสาม กันยายนนี้นะครับที่ ประเทศเบลารุสนะครับกับ Top King World Series นะครับ ภายใต้การสนับสนุนของบริษัท Top King นะครับ โดยเซียนฤทธิ์ว่องประเสริฐการหรือว่าเซียนหนุ่ม
ครับ มาว่ากันต่อในยกที่สามครับ ยกนี้นี่อับดุลตุเล่ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วฮะเพราะว่ายกสองโดนไปสองนับครับ นี่ครับยังเป็นบัวขาวครับที่เดินเบียดครับ ต่อยหมัดฟันศอกอับดุลตุเล่กระชากมาตีครับสองดอก
บอกว่าวงในนี่แทงแหลมๆเลยนะอับดุลตุเล่ครับโอ้มาสู้ในแล้ว ยกนี้ อ่า
โอ้พยายามจะบวกสู้เลยครับอับดุลตุลเล่ ไม่ได้กลัวไม่ได้เกรงศักดิ์ศรีของบัวขาวโอ้ย
นี่ครับโอ้ ย
ศอกขวาครับดอกนี้เต็มคางครับ
นี่ครับพยายามจะลุกครับโอ้
โอ้หล่นทั้งยืนครับแล้วโดนนับเป็นครั้งที่สามครับ สุดท้ายครับไม่รอดครับ กรรมการเชิดชัยชานนท์ศรีชลัดโบกมือยุติการชกครับโอ้โห เด็ดขาดครับศอ้กนี้
นี่ครับโอ เรียกเสียงเชียร์จากแฟนมวยทั้งสนามเลยครับบัวขาว
ครับ นี่ครับแฟนมวยแหมพอใจครับ เห็นการน็อกเด็ดภาพเด็ดๆแบบนี้นี่ โอ้เดี๋ยวดูภาพช้าอีกครั้งครับโดนแบบไหนครับ นี่แหละครับศอกขวาโอ้ย หล่นทั้งยืนครับ อับดุลตุลเล่
โอ้ต้องยอมรับหัวจิตหัวใจอะก็พยายามจะขึ้นมาครับอับดุลตุลเล่แต่ด้วยที่โดนสะสมมาเยอะครับ
ครับ
ทำให้สมองนี่ยังไม่ฟื้นครับ
ครับตาลอยครับกรรมการเห็นว่าดูไม่น่าจะชกต่อได้ครับโบกมือยุติการชก
ครับ อ้าว
ยังไม่บอบช้ำนะครับ
ท่านผู้เกียรติและพี่น้องประชาชนชาวไทยครับนี่คือสุดยอดนักมวยไทยหมายเลขหนึ่งของโลกบัวขาวบัญชาเมฆ โดยเวลาเพียงแค่ ห้าสิบเอ็ด วินาทีนะครับของยกที่สามครับบัวขาวก็สามารถเผด็จศึกคู่ชก จากฝรั่งเศสไปได้อย่างราบคาบครับเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจริงๆครับขอเสียงปรบมือให้กับบัวขาวอีกครั้งนึงครับ ครับเรากำลังรอการชูมืออย่างเป็นทางการให้กับบัวขาวบัญชาเมฆนะครับ ครับขอเรียนเชิญนักมวยทั้งคู่ครับด้านกลางเวทีเลยครับ นี่คือชัยชนะที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดและสวยงามจริงๆครับ ถือว่าเป็นอีกไฟต์หนึ่งของบัวขาวนะครับถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่เป็นรายการที่ยิ่งใหญ่ครับและผู้ชนะของศึกมวยไทยประสานใจไทยปรองดองคืนความสุขชาวเชียงรายในวันนี้ได้แก่ บัวขาวบัญชาเมฆครับ และผู้ชนะในวันนี้นะครับนี่คือเจ้าของตำแหน่งแชมป์เข็มขัดเพชรของ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยครับ หนึ่งในโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญท่าน พลตรีพัฒนามาศมงคลครับท่านผู้บัญชาการกองกำลัง